ทุกคนของฟรีจาก map My Hello Kitty เขากลับมาแล้วค่ะ และครั้งนี้นะคะเป็นเทศกาลตรุษจีนค่ะน้องๆ เป็นชุดเดรสนะคะ พร้อมกับรองเท้าครบเซตแบบนี้น่ารักมากๆ เขาแจกตั้ง ห้าหมื่น ชิ้นนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม น้องๆ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะ map แบบนี้เขาแจกของฟรีเยอะมากแถมถูกลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยน้องๆจะเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามันจะขึ้นเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด และอย่าลืม login เอาคุกกี้ด้วยนะคะ สามารถเอาไปแลกเพชรได้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพี่แป้งนะคะให้น้องๆกดด้านบนนะคะคำว่า limited ยู จี ซี นะคะน้องๆจะเห็นว่า quest เนี่ยมีอะไรบ้าง พี่แป้งจะอธิบายให้ฟังค่ะ quest แรกนั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องเลเวลในการทำคาเฟ่ทั้งหมด สามสิบ เลเวลนะคะหรือเลเวลที่ สามสิบ นั่นเอง จากนั้น quest ที่ สอง นั่นก็คือน้องๆจะต้องมีลูกค้านะคะเข้าร้านของน้องๆเป็นจำนวน สามพัน คนนะคะ ซึ่งมันก็เข้าตลอดอยู่แล้วค่ะน้องๆน้องๆไม่จำเป็นต้องไปเดินรับแขกเองก็ได้นะคะ ข้อที่ สาม นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องมีพนักงานที่เป็นแบบตัวการ์ตูนนะคะทั้งหมด หก ตัวค่ะ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือน้องๆจะต้องสร้างคาเฟ่ในธีมตรุษจีนค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะจะเป็นลูกค้าเรานะคะที่เข้าร้านน้องๆก็จะเห็นว่า quest ที่สองพี่แป้งมี เก้า คนแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ย quest ต่อไปนั่นก็คือน้องๆจะต้องมีพนักงานทั้งหมด หก ตัวหรือ หก คนนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะคะน้องๆสามารถเช็คได้ว่าตัวเองมีเท่าไหร่ จากนั้นธีมคาเฟ่เนี่ยน้องๆเดินมาข้างๆนะคะน้องๆจะเห็นว่าอันบนสุดเนี่ยธีมคาเฟ่ธีมตรุษจีนเนี่ยน้องๆจะต้องใช้เพชรทั้งหมด สองพัน เพชรนะคะในการแลกซื้อนะคะ เป็นธีมธีมนี้นั่นเองค่ะ ใครที่อยากได้รีบทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะน้องๆเดี๋ยวจะไม่ทันใส่ชุดตรุษจีนนะ